โอ้สวัสดีครับ นี่มีคนมาลองรถใหม่นะครับ
สวัสดีครับ
สนใจรถหน่อย
ลองความแรงดูหน่อยดิ
<laughs>
ได้ข่าวว่าคันนี้เครื่องเร็วเหรอ ฮัลโหล
จุกรูจุกรู
โอ้
ใส่ใส่
บุรีรัมย์
วันในรถละวะจักล้านนะ
740,000
คือว่า
ก็สมราคาอยู่ จัดไฟแนนซ์
ใส่เกานอกจาก จัดแน่นนะเจ้าบาท
จัดแนน450,000
ในร้านมี104เยอะไหม
ไม่มี มีแค่ไอ้ตูนหม้อกับ130แค่นั้นแหละ โทมัสุ มีสองคันเท่านั้นแหละ
เอาแล้ว แกให้ไปงานอะไรไม่เข้าใจ
เอาแกไม่ได้บอกว่างานบุญกระดูกแกทำบุญกระดูก พ่อกับแม่
มาดูพ่อแม่ใช่ไหม
นั่นแหละ
ฮะ
บุญกระดูกพ่อกับแม่
อ๋อคือแกไปนานแล้วใช่ไหม
ดินทรายก็เดาเลย
กินทรายครับ
ฮะ
ฮะ
โอ้
อะไรนะ
เสียไปนานแล้วบอก
เสียนานแล้วบุญกระดูกเนาะ
รถมาแน่ๆขึ้นบอไม่ได้นะ
ถึงก็ทำใช่ไหม
ครับ
เอาแล้วพระมาสวดมาอะไรตอนเช้า
โอ้กระเดาเลยโอ้โห
อะไรนะ
พระมาสวดตอนเช้าตอนหนังเราไปตอนแรงมองไหน
ไปตอนแรกแล้ว โอ้ดินทรายเลย
ว้าตาย
ฮะ
ไปไหมเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหว
ไป
ไปเนี่ย
ตอนเย็น
โอ้ยทางไหนทางผมไม่รู้จัก
ฮะ
อะไรเดี๋ยวเย็นว่ากัน
ครับผม
โอเค
โอเค เอาดินตรงนี้ทำไมตรงนั้นเป็นดินด่าน
ครับ
มาตรงนี้มาเป็นดินทรายวะ
<laughs>
ไม่งงเลย
มีทุกอย่างเลยในบ่อเนี่ย ดินดานดินทราย โอ้ขึ้นไป
งงเลยอ่ะ อ้าวเปาใส่คันนู้นเฉยเลย ไม่ได้ก่อนวะ ฮะ ใหม่ดิ
ลองดูไหมครับ
ได้อยู่นะ เรียนใหม่ก่อน อู้แต่มันจมลงเลยเลย
ใช่ครับ ดินทรายเนาะ
อู้ ดูอ่ะ
โอ้
ไม่ได้หรอก
จมเลย
ไม่ได้ เอ้าคือเป็นดินทราย มันคือเป็นดินทราย เอ๊ะ ยกออกมาได้ ออกมาได้
กระเดาดินทรายเลย
ฝั่งนี้เป็นดินดานเนี่ยแข็งปุ๊กเลย
ใช่ครับตรงนู้นอ่ะฝั่งนู้นไปนะครับ
เดี๋ยวถอยจังหวะก่อน โอ้ซาโลรถใหม่เว้ย จมเลยดิน ทางนู้นเป็นดินแข็งโป๊กเลย ทางนี้เป็นใกล้ไหม มีที่ลากไหม
อยู่ใต้ไอ้นี่ครับใต้ไอ้กันชนนี่แหละ
อ่ะ
จะขึ้นไหมครับรอบนี้
ขึ้นเนาะมีรถใหม่ลากแล้วเนาะ
โอ้ หนักเลยเนาะ
โอ้ กระดาษดินทรายว่ะ
<laughs> นาเดียวกันแท้ๆเนาะครับ
ฮะ
ฝั่งนี้ยังแข็งโป๊กเลย
ดินแปลกๆเลย คัดต่ำไปหน่อย
ใช่ไหมครับ
ครับ
ตั้งยังไงครับแล้วนี่ตั้งมันเป็นนะครับ
ต้องตั้งตรงศาสตร์อะ
ข้างหลัง
ตรงศาสตร์ตรงติดเกียร์นั่นแหละ ทำไปนี่เห็นไหมเหยียบมีนิดเดียวเอง เนี่ยปล่อยนิดเดียวเองเอาสูงกว่านี้นิดนึง แต่คนชอบคาดต่ำ
ก็พอดี
ก็พอดีนะ
ครับแต่นี่ไม่ ยังไม่เคยขับรถดำครับมาก็ใส่เลยก็ไม่รู้ว่าต่ำสูงอะไรยังไงนะครับ
สองนี่ พอดี
ได้ไหมครับพอดี
ได้แล้ว
มันหลังถนนก็พอได้ครับ
เห็นใครว่าบอกอยากบอกว่ายังเร็วไปพอดีแล้วนี่ ช้ากว่านี้มันก็กินน้ำมัน
กินน้ำมัน
วิ่งไกลไม่ไหว
ครับ ผมเน้นวิ่งไกลด้วยเลยบ้านใหม่ชัยพจน์กับบ้านผมนะ ถ้าฝั่งนี้ไม่มีงานก็นู่นแล้วไปฝั่งนู่นเลย
ดีแล้วขนาดนี้
กำลังพอดีนะครับ
พอดี โอ้ถ้าขับเองอ่ะผมบอกใช้จนลืมอ่ะ เนี่ย จริงๆรถผมขับเองอ่ะผมใช้
ใช้จนลืมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ เนี่ยผมขับอย่างนี้เลย
ดูแลรักษามันดีๆนะ
ใช่
อันนี้ผมก็ไม่ได้ขับเร็วแล้วก็รอบอยู่ฝั่งนี้ครับนี่ ครับ มันไม่เกิน 1,500 หรอกรอบ
ใช้จน ยันลูกบวชไปแหละ เวลาเรา